ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นไอ้ มิเตอร์นะครับ เป็นทั้งแบบวัดไฟ ดิจิตอลแล้วก็สามารถเป็น วัดกระแสวัดแอมป์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยกับก็คือตัวมันนะครับ ก็คือในส่วนนี้แล้วก็ส่วนสาย แล้วก็หัวที่เราจะวัด ก็ตัวนี้ก็คือสายที่วัดแอมป์นะครับผม ก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ย่านของมันก็จะมีวัดแอมป์นะครับ วัดโวลต์กระแสสลับ วัดโวลต์กระแสตรง แล้วก็วัดโอห์มนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้ก็คือ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นมา ตัวนี้ก็คือสามารถ วัดตัวนี้เป็นวัดแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟบ้านนะครับ หรือไฟกระแสสลับนะครับ ได้ ถึง 600 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นกระแสตรงนะครับ เป็นไฟแบตเตอรี่หรือไฟ DC นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดโอห์มนะครับ วัดการ เช็คว่าสายไฟมันขาด หรือมันใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดเราเอา2เส้นนี้มาแตะกันนะครับ มันก็จะเกิดเสียงขึ้นมาเป็นแบบนี้ แสดงว่าสายไฟไม่ขาดนะครับ ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ มันก็หลายคนก็ว่ามันจะใช้งานยากหรือเปล่านะครับ มันก็ใช้งานไม่ได้ยากเลยนะครับ ส่วนเรื่องการวัดผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ ว่ามันวัดยังไงบ้างนะครับ เอาไว้คราวหน้าผมจะมาสอนอีกครั้ง ทุกครั้งนะครับที่เรา ไม่ได้ใช้งานควรปิดสวิตช์ไว้นะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ